มาส่งครับ
มาส่งอะไรป่านนี้เนี่ยสั่งไป2 ชั่วโมงเกือบจะ3 ชั่วโมงแล้วกับข้าวป่านนี้เย็นชืดหมดแล้วมั้งเนี่ย
ครับต้องขอโทษด้วยนะครับมาช้า
ดูเวลามั้งสิว่าสั่งไปตั้งแต่กี่โมงแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนี่มันจะบ่าย3 โมงแล้วและเพิ่งจะมาส่ง
ผม
นี่ทำงานแบบนี้เนี่ย ทำกี่ปีแล้วทำมากี่ปีแล้ว
ครับทำมาหลายปีแล้วครับ
ทำมาหลายปีแล้วส่งแบบนี้เหรอ
ผมไม่ครับไม่ครับ
นี่อยากให้ส่งเรื่องไปที่บริษัทปะ
อ๋ออย่าครับอย่าครับ
นี่ถ้าส่งเรื่องไปบริษัทนี่ออกเลยนะเนี่ยจะ3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ผมขอโทษด้วยครับ
เพิ่งจะได้ข้าวเนี่ย
ขอโทษนะครับ
ข้าวป่านนี้ได้เย็นชืดหมดแล้วแล้วใครจะรับผิดชอบ
ครับผมถ้าไม่เอาเดี๋ยวผมไอ้นี่เองก็ได้ครับ
ไม่เอาได้ไงกูหิวมึงเคยหิวไหม
ครับ
เวลาคนหิวน่ะมันโมโหหิวมันเป็นยังไง
ครับ
ฮะ
เข้าใจครับ
เข้าใจเหรอนี่มึงเข้าใจ3 โมงเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยมึงเข้าใจ
ครับ
มึงคิดว่ามึงเข้าใจเหรอ
ครับผมต้องขอโทษขอโทษจริงๆครับขอโทษขอโทษด้วยนะครับ
3 ชั่วโมงแรกกับคำว่าขอโทษ
ผม
กูเวลากูหิวกูหน้ามืดนะกูด่าหมดไม่สนลูกใครนะ
ครับผมแต่ว่าผมมีธุระนิดหน่อยครับ
มีธุระอะไรของมึงนิดหน่อย
ก็ คือต้องไปรับลูกสาวที่โรงเรียนครับ
ไปรับลูกสาวมึงไม่ไปรับลูกสาวก่อนแล้วค่อยมารับงานล่ะ
ก็
มึงมารับงานทำไมอ่ะมึงแยกแยะสิเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัว นี่มันงาน
คือมันฉุกเฉินนิดหน่อยครับ
ฉุกเฉินอะไรของมึง
ครับผม
ปัญหาชีวิตมึงไม่ได้ปัญหาชีวิตกูมันคนละปัญหากันคนละประเด็นกันมึงทำงานมึงได้ตังค์
ครับผม ครับผม
ถูกไหม
ครับ
มึงได้ตังค์มึงก็ต้องเอาตังค์ก่อน
ครับ
เรื่องปัญหาชีวิตของมึงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกับข้าวกูเพราะกูต้องการกินข้าว
แต่ว่า ครูก็โทรมาบอกให้ไปรับลูกสาวผมครับลูกสาวโดนทำร้ายครับ
โดนทำร้ายแล้วยังไง
ก็มีบาดแผลนิดหน่อยก็เลยต้องไปรับต้องไปดูลูกครับ
แล้วมึงไม่ให้แม่มึงหรือเมียมึงมาไปรับล่ะฮะเพราะมึงต้องรับงานอยู่เนี่ย
ผม เลี้ยงเดี่ยวครับเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ
เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไหน
เนี่ย
มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็กระดูกแขนร้าวครับ
โอ้โห แล้วเป็นเยอะขนาดนั้นน่ะแล้วไปโรงพยาบาลมาหรือยัง
ก็ทางโรงเรียนเขา รักษาพยาบาลเบื้องต้นก่อนครับก็เดี๋ยวพอผมส่งข้าวพิเศษแล้วผมจะพาลูกไปโรงพยาบาลครับ
โอ้ยังไม่ไปโรงพยาบาลอีก
ยังครับ
โหและป่านนี้ดูซิแขนหักไปแล้วมั้งน่ะ
ครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าน่าจะเจ็บเยอะเหมือนกันครับ
โอ้โห เป็นเยอะขนาดนี้ก็เห็นใจ ไม่เป็นไรฉันไม่ถือสาอะไรเดี๋ยว ปิดงานแล้วก็คือ เดี๋ยวฉันเอาตังค์ที่ฉันไปรักษาค่าพยาบาลด้วยแล้วกัน
อุ๊ยขอบคุณมากครับ ครับผมต้องขอโทษด้วย
ทีหลังก็อย่าช้าแบบนี้นะมีอะไรก็กดเลิกยกเลิกไปก่อน
ครับผม ครับผมครับต้องขอโทษ
แต่อย่ามาทำให้คือลูกค้ารอแบบนี้
ครับขอโทษทีครับ
นี่เห็นเป็นแก่เด็กนะฉันจะสงสารเด็ก ตาดำๆ
ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไร